ลุงกลโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ยกด โดนแล้วโดนแล้วโดนโดนโดน
โดนแล้ว
โดนครับ โดนครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็อยู่กับช่อง Super Karn Channel นะครับวันนี้ก็มาที่แก่งละวะอีกแล้วนะครับนี่ลงกับเป็นไต่นัดนะครับผม นี่
<laughs>
วันนี้ก็มาที่แก่งละวะครับวันนี้ได้ยินข่าวว่ามีปลาคอกนะครับเมื่อวานก็ เมื่อวันก่อนก็นักการก็ลงไปแล้วนะครับมาวันนี้ผมก็ลงบ้างนะครับก็ลงกับนักกลนะครับนี่พ่อมดป๊อป
สวัสดีครับ
นี่ให้ยืนหัวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เวลาก็ประมาณสักสายๆแล้วนะครับก็รอติดตามชมนะครับว่าผมจะได้ปลากี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะมีผลงานมาฝากนะนะไหม นะครับเดี๋ยวรอชมเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศสายๆ
ตีก่อนได้เปรียบ
พอมดป๊อปตีก่อนได้เปรียบครับ มาครับเดี๋ยวนะนะรอตามชมครับว่า จะได้กี่แต้มนะวันนี้ มาอย่างนี้ต้องเจอของเนียนๆ โอ้ลงมาโคตรเนียนเลยเมื่อกี้
ตัดได้เหลือ กับหมูปอกมาก หมูใหญ่ก็ได้
ลุงกลโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ยกดอัดทันพอดี โดนแล้วโดนแล้วสวิงเลยครับ
ใหญ่
ยกขึ้นได้บ่ ยกขึ้นได้ไหม
โอ้เข้าตาเลย
ได้อยู่โอ้ โอเคเอา เออ
เข้าตา
ลุงกลโดนแล้วครับ
มาฐาน
เอ้ยพ่อมดโดนแล้วครับ
ล้างอาถรรพ์รอบซ้ายด้วย
เดี๋ยวเสียของ
เดี๋ยวเสียของ
<laughs>
นี่ครับพ่อมดโดนแล้ว
ตัวเล็กแต่ว่าก็ถือว่ารอดนะครับ เช้า
นี่
มาสเตอร์
กัดบัสเตอร์ครับ
ตอนเช้า แก่ตัวได้สำเร็จเมื่อวาน
กล้องฮิตพอดีเลยไม่เห็นตอนกัดเลย
ไม่เป็นไรครับ โอเคตัวที่หนึ่งรอดไป
เดี๋ยวติดตามชมตัวต่อไปครับ มาเรา หาตัวแรกของเรากันเถอะ
นี่ต้องตุ้มแน่น ในเกณฑ์ที่ดูมันก็โอเคอยู่นะครับ
ถือว่า ได้อยู่ครับ ได้ลองรอบซ้ายแล้วครับ พอตึงเสร็จแล้วในหัวสมอง
ถือว่าจะหาได้ง่ายนะครับเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ
แปดโมงอืมชั่วโมงหนึ่งพอดีครับสาย
เอาอยู่อยู่เก็บสายหน่อย
ย้อน ย้อน
ล้างไว้ล้างไว้เนี่ยล้างไว้
พอมดโดนแล้วครับ
เก็บเข้าเรื่อยๆครับใจเย็นครับเนี่ย
โดนต้น
ใหญ่อยู่นะครับ
โดนต้นพักกล้องพอดี
ครับคอเข้าครับ
ตึงๆหน่อยตึงๆหน่อย
เกียร์คอขึ้นครับ เย็นครับใหญ่อยู่นะครับ ค่อยๆคอขึ้นครับ
โอ้ครับพ่อมดโดนอีกแล้วครับ
ใหญ่ด้วยครับ
อ้าว
เอ้า อะไรอะมันหลุดอะไรอะ
อ้าว
อ้าว
เอ้า
หลุดเฉย
โอ้โหย้ำไปสี่ทีห้าที
แมว
ก็ยื้อดีๆอยู่นะครับ
ก็ถึงว่าเลยครับเมื่อกี้เนี่ยมันหลุด
แมว
อ้าว
ตรงเนี้ย
อ้าว
อะไรอะ
หลุดเฉย
เนี่ยดูดิ
หนอนด้วย โอ
ก็เมื่อ้กี้ลังๆก็ยังอยู่เลยยังย้ำอยู่เลยยังย้ำอีก
ย ตาย
โอ้ย
ไม่ได้
โอ้
ถึงขนาดนั้นยังยังหลุดอีก
แล้วเป็นหนอนด้วยมันบ่น่าหลุดนะ
หนอนด้วยมันไม่น่าแล้วครับ โอ้แล้วย้ำโอ้โหปั๊มย้ำปั๊มย้ำ
ไอ้เมื่อวานนะพอเข้าใจได้นะที่มันหลุดอะลักษณะเนี้ย แต่วันนี้แม่งไม่น่าหลุด
เออ
เออจนได้ปั๊มกันว่านั่นเหรอ
โอ้โห
เพราะเมื่อวานแม่งได้แค่ล้างไง
ใช่ ไอ้ตัวนั้นมันหลุดได้ยังไงอ่ะทำไมมุดหญ้ามุดไอ้นี่แล้วหลุดได้ไง มันก็ไม่ได้เนี่ย
มันก็อยู่ใกล้ๆมันก็
แล้ว
สายมันก็ตึงอยู่ครับ
ใช่ครับ ก็กำลังจะออกแล้วอะครับน่ะเมื่อกี้เนี่ย กำลังจะขึ้นมาแล้วอะ
เมียก็ปั๊มเข้าปั๊มเข้าอยู่ครับ
ไปเฉยเลยครับ
หายแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว
ขึ้นไกลหาย
ได้ละ อุ้ยเมียกระแทง มุดหลด เล็กกว่าเยอะอยู่
เหมือนที่พ่อบอกจริงด้วยแม่งอยู่ข้างท้ายเหยื่อใต้น้ำตียาก ใช่ล่ะ
ปวดคอเลยผม อู้ แต่เดียวนึงอ่ะ เอาเลย
บัวครับติด
ยี่
สวย โดนแล้วโดนแล้วโดนโดนโดน
มันโดนแล้ว
โดนครับ โดนครับ
โดนแล้วใหญ่ด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปอยู่
ย้อนย้อน ย้อนครับไหนนะ
โดนครับ
อืมอืม
ย้อนครับย้อน ใต้เรือใต้เรือใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
โดนครับโอ้ยหางใหญ่สัตว์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห โอ้สัตว์ประหลาด ออกมา ออกมา
แรงดีแรงดี ยกวัดเลย
ออกมา ออกมา
แลนเลยบอกเลยนะเขาตาดิ
อุ้ย เข้าตาครับ
อ้าวแลนเลย
ว้าย
อ้าว
โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยโดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหโดนช็อตด้วยได้ช็อตด้วย
โอ้ย
โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย
กินปักดำลึก
เดี๋ยวรอ
เต้นโดนแล้ว
ขยับเรือก่อน
มันปวดปวดใส่ของเฮียทีหนึ่งแล้ว
ผิวน้ำไม่โดนครับ
ของเฮียขึ้นคือเฮียว่าเห็นเลย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ บอกแล้วอย่ากัดคันนี้
<laughs>
แน่นเลยแล้วครับ
โอ้โห
ไงครับความรู้สึก
แม่สั่นหมดเลย
<laughs> ย้อนด้วยเมื่อกี้ย้อนคิดว่าหลุดแล้ว
โอ้มัน
คิดว่าหลุดแล้ว
ย้อนเหมือนตัวแรกเลยเหมือนตัวที่ลุงโดนเลย
ว่าไปแล้ว
สาวอย่างเดียวอ่ะ หลุดไม่หลุดอ่ะ
สาวจนหาตัวเจอครับ โอเคนั่นแหละจะได้ไม่อันตราย
เอาละครับ
มาดูปลากันครับ
ปลดปลาได้แล้วครับ โอ้โห มาแล้วจ้าปลาคอกแข่งแกงเราว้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 า
สวยมาก
นี่ ตัวนี้ประมาณกิโลเนี่ยครับแต่
ห้าหกโลครับ
นี่ประมาณห้าหกโลตึงๆครับผม
ตึงๆครับตัวนี้
ดูหัวดิ โอ้ย แต่นัดไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ แล้วเราก็ไม่ทำให้แต่นัดผิดหวังเหมือนกันนี่
เอ้
ตัวนี้กัดปักนะครับผม
ย ตัวนี้กัดปักดูโอ
นี่ซุปเปอร์การไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ทีมงานซุปเปอร์การ
เอาหนัก
<laughs>
เดี๋ยวรอชมตัวต่อไปครับ
ตีฝ่าๆนะ
เอาละครับวันนี้ก็จบทริปครึ่งวันแล้วนะครับ พ่อมดเป็นไงครับพ่อมด
รอดแห้วครับ
<laughs> วันนี้
ตัวใหญ่เอาไม่มีปัญญาเอาขึ้นครับเดี๋ยวต้องไปฝึกวิชามาใหม่
วันนี้ ก็ดูปลารวมเรานะวันนี้ได้ ปลาคอกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ หลุดอีกเพียบนะครับ
โอ้ ย
นี่ลงกับคนนี้ครับไตนัดเสื้อเขียวๆ เนี่ยนะครับลงได้นะครับแก่งละวะไว้ใจได้นะครับไตนัด
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับอยากโดนของใหญ่ลงได้เลยนะครับ
จะบอกว่าไว้ใจได้ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังครับ
ก็ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่อง Super Karn Channel นะครับก็ คลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย